มีคนถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าตีขนมปังใช้เครื่องแบบไหนดี ตัวเราอ่ะก็จัดมานะคะนี่เป็น Spiral Mixer เป็นหัวตีแบบเกลียวๆนะคะซึ่งมันจะเหมาะสำหรับการตีโดขนมปังอย่างเดียวนะคะเอาไปทำเค้กไม่ได้เอาไปทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้แล้วเวลาเราเลือกเนี่ยบอกเลยว่าคลิปเนี่ยไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดแต่เราอ่ะจากการใช้จริงเลยนะว่าตัวจริงเสียงจริงซื้อมาเองนะคะ2รุ่นจาก2ที่เลยนะคะก็คือต่างกัน ตอนแรกเนี่ยซื้อตัวนี้มาก่อน เพราะว่าก็มีความเข้าใจแบบเดิมๆแหละว่าถ้าเป็นใช้พวกเครื่องดิจิตอลอ่ะมันอาจจะเสียง่ายบางคนก็จะมีความรู้สึกแบบนี้นะคะเราก็เลยจัดมาเป็นเครื่องนี้ก่อนนะคะภายหลังเองก็เริ่มเปลี่ยนความคิดแล้วนะคะก็เลยว่าลองเครื่องที่เป็นแบบดิจิตอลมาซิ จะได้เปรียบเทียบกันว่าเวลาเราใช้อ่ะเครื่องไหนมันเป็นยังไงแล้วเวลาเราสอนเราก็จะสามารถแนะนำนักเรียนได้นะคะ เครื่องแรกอะที่เราซื้อมาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเครื่องแบบ manual ธรรมดานะคะก็คือ speed low กับ high เวลาก็คือหมุนเวลาตรงนี้ตัวเปิดปิด ถ้าสมมุติเราเปิดขึ้นอย่างนี้เครื่องก็จะหยุดโดยอัตโนมัตินะคะก็เป็นการ safety ให้เราแต่เครื่องทั้งสองเครื่องพวกนี้มันจะไม่สามารถถอดโถออกมาได้เพราะฉะนั้นเวลาล้างมันก็จะลำบากนิดนึงอันนี้มันสามารถตี dough ได้น้ำหนักน้อยที่สุดก็คือ2กิโลมากสุดก็คือ8กิโลนะคะก็คือน้ำหนัก dough คือส่วนผสมทุกอย่างรวมกันแล้วนะคะความแตกต่างของมันเนี่ยก็คือนอกจากมันเรื่องคนละแบรนด์กันแล้วเนี่ยจะดูในส่วนของวัสดุที่ได้มันก็จะต่างกันด้วยความแน่นหนาความหนักแน่นนะมันก็จะต่างกันนะคะอย่างอันนี้ราคาสูงกว่าเนื่องจากว่าเราดูแล้วอ่ะเครื่องมันค่อนข้างแบบถือว่าทนแล้วก็ดีนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยไอตัวตรงเนี้ยค่ะข้างใต้เนี่ยตัวข้างใต้เนี่ยวงแหวนหรือว่าตัววัสดุตรงนี้มันจะเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะคะก็ถือว่าดีแล้วก็ดูแน่นหนาดีนะคะเครื่องนี้เป็นเครื่องอัตโนมัติแล้วก็ราคาก็ถือว่าไม่สูงมากถือว่าโอเคมากเลยแต่ว่าวัสดุอ่ะมันไม่สามารถเท่ากันได้อยู่แล้วแหละมีข้อสังเกตจุดสังเกตอยู่อันนึงก็คือข้างใต้เนี่ยเขาใช้เหมือนเอาไปเหล็กเป็นเคลือบอ่ะแล้วถึงเวลามันสามารถลอกมาได้เพราะฉะนั้นเวลาเราล้างอ่ะเราต้องระวังนิดนึงเพราะว่าสีมันจะลอกออกนะคะเดี๋ยวเราจะมาตีสาธิตให้ดูนะคะอันนี้เป็น production batch จริงๆของตอนที่เราทำขนมปังขายกันนะคะก็ ความกว้างอ่ะมันต่างกันหน่อยนึงอ่ะตรงนี้มันจะแคบเวลาเลือกซื้อเลือกที่อันนี้มันเข้ามาหน่อยก็ดี ก็เนี่ยมันจะสามารถกดตั้งเวลาได้นะคะ fast อีก3นาทีแล้วกด slow ปุ๊บ ความเร็วอะ speed ของมันอะจะไม่เท่ากันเห็นปะ ข้อดีของอีกอันหนึ่งก็คือเนี่ยถ้าเครื่อง auto อ่ะมันจะมีอุณหภูมิ dough โชว์ให้เห็นเลย ก็คืออันนี้มันโชว์ 20.5 นะ
อ่ะมาตั้งคำถามกันหน่อยดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องเครื่องตี
โอเค
spiral ที่ได้รีวิวไปแล้วอะทีนี้มันมีคำถามตรงๆจากแบบว่าจากนักเรียนมาคืออันนี้จากประสบการณ์ตรงเลยนะคือนักเรียนที่มาเรียนกับเราอะคือบางคนอะเขาลังเลระหว่างการซื้อเครื่องที่มันเป็นอเนกประสงค์กับเครื่อง spiral มันก็จะมีแบบดิจิตอลกับ
ใช่ อืม อืม อืม
manual ตอนนั้นอะคุณคิดยังไงคุณถึงซื้อ manual ก่อนดิจิตอลหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเรารู้สึกว่าพอเราเปลี่ยนเครื่องมาแล้วเราก็อยากจะเรียนรู้ว่าเนี่ยระบบเราก็มองอะว่าดิจิตอลหนึ่งปุ่มกดมันจะเสียง่ายแผงวงจรเวลาเสียแล้วมันจะซ่อมยากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเริ่มต้นใช้เครื่องชนิดนี้ก็คือซื้อ
อืม อือหือ
manual มาก่อนนะคะแต่ละที่แต่ละยี่ห้อนะก็คือมีข้อดีแตกต่างกันนะคะแล้วก็มีทั้งระบบแบบธรรมดาแล้วก็มีทั้งระบบดิจิตอลด้วยแต่ถ้าถามตัวเองนะตอนนี้ถ้าเลือกได้ก็เลือกดิจิตอล
อืม อืมมันสะดวกเนาะเพราะว่ามันตั้งตัวเลขได้เลยแถมมันมีบอกอุณหภูมิด้วยนะว่าโดที่เราตีไปอ่ะอุณหภูมิมันเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเรื่องอุณหภูมิของโดมันก็สำคัญอ่ะเวลาที่เราทำขนมปังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ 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 ใช่
ขนาดอ่ะถ้าสมมติว่าเขาทำแบบแค่เหมือนกิจการระดับเล็กอ่ะมันก็ไม่ควรจะต้องซื้อเครื่องใหญ่ใช่ไหม
เราก็ต้องเผื่ออนาคตไว้เนาะอย่างตัวเนี้ยที่ซื้อมามันเครื่อง20ลิตรใช่ไหมเครื่อง10ลิตรกับ20ลิตรมันต่างกันนิดเดียวเองอ่ะเราก็รู้สึกว่า
อ๋อหลักพันใช่ไหม
ใช่มันต่างกันหลักพันเองเราก็เลยบอกว่าถ้าสมมุติเริ่มต้นจริงๆอ่ะ20ไปเลยเราทำธุรกิจเราก็ต้องเผื่อโตก็เลยมองว่าเนี่ยไอตัว20ลิตรอ่ะมันเริ่มต้นโดนน้อยๆสมมุติทำน้อยๆก็ทำแค่ประมาณน้ำหนักโดรวมของทุกอย่างเนี่ย 2กิโลก็สามารถทำได้แล้วโลมากสุดก็คือ8กิโลนี่เดี๋ยวเราซื้ออีกทีนึงเราจะไป100ลิตรแล้วนะเราจะไป100โลแล้ว
อ่า อื
เราแค่นี้ไม่พอออเดอร์เดี๋ยวนี้อนาคตออเดอร์มันจะมาในอนาคต
ออเดอร์มาหรือยังออเดอร์มาหรือยัง อ๋อ แต่ว่าอนาคตตอนที่มาเราจะอายุ50หรือยัง
ยังเดี๋ยวเราจะออเดอร์ตรงๆกันตอนนี้แหละ
อ๋อ <laughs> ชี้เป้าหน่อยว่าแต่ละเครื่องอ่ะซื้อหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
ก็จริงๆแล้วเดี๋ยวเราให้ลิงก์ไว้อยู่ใน description นะคะไปอ่านใน description ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะส่งลิงก์ใส่ลิงก์แต่ละร้านไปด้วยนะคะว่าหาซื้อได้ที่ไหนก็ลองเข้าไปดูลองเปรียบเทียบราคากันดูเพราะว่าแต่ละช่วงเวลาก็จะมีโปรโมชั่นแตกต่างกัน
อืม อืม ใช่ใช่โปรนี่ต้องคอยอัปเดตเลยนะบางทีแบบว่าคุณแบบพลาดไปนิดเดียวมันก็ได้โปรที่ถูกกว่าแล้ว
ใช่ ถ้าเป็นไปได้อะมีเวลาก็เข้าไปดูของจริงนะคะก็จะได้ดูเนื้อหนังเนาะว่าเอ้ยตัวนี้อย่าไปดูแต่ราคาอย่างเดียวพอไปดูราคาอย่างเดียวเนี่ยบางครั้งอะมันก็ไม่ใช่ว่าของถูกแล้วต้องดีเสมอไป่
อืม อืม ใช
เราสามารถเปรียบเทียบได้ค่ะไปดูว่าเอ้ยวัสดุเขาทำด้วยยังไงถ้าสมมติเป็นไปได้เขาลองตีให้ดูหน่อยซิทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไปดูหน่อยดีกว่า
อืม อืมแต่สรุปแล้วว่าก็คือไอ้เครื่องทำขนมปัง spiral ก็คือใครมุ่งมาสายขนมปังอะนะก็แนะนำให้ใช้เครื่องนี้เลยขนาดเราใช้เองเรายังติดใจเลยไม่อยากจะไปตี้ไอ้เครื่องอเนกประสงค์อีกเลยอะเพราะว่ามันฟาดแบบเสียงดังรุนแรงอันนี้นะเสียง่ก็เบานุ่มนวลแล้วก็โดออกมาค่อนข้างดีเนาะโอเค
ใช่ โอ ใช แล้วเวลาเราเดินไปไหนก็เดิน
ใช่
ได้ด้วยก็คือบางทีก็ทิ้งเครื่องได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วถึง่เวลาก็คือยิ่งใช้ตัวที่เป็นดิจิตอลนะก็คือตั้งเวลาปุ๊บเดินไปทำอะไรอย่างอื่นได้เลยนะคะ
ค่อนข้างประหยัดเวลา ใช อืม อืม
วันนี้ก็แชร์แค่นี้นะคะใครต้องการให้เรารีวิวอะไรอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Fooded Co ของเราด้วยนะคะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเชฟของเราด้วยค่ะ
เชฟสูงอายุค่ะ
ไม่เชฟสาว สาวเหลือน้อย
เออ